วันยี่สิบสองเมษายนพอจะตั้งไปให้ได้อยากจะไปดูไปเล่จะได้ไปรวมบำเพ็ญบุญที่ก็ต้องความดีไปดูสถานที่มันน่าเลื่อมใสศรัทธาน่ากราบน่าไหว้น่าบูชาทำให้จิตใจสบายไปเห็นมันสบายใจ บ้านเกิดเมืองนอนที่อยู่ที่อาศัยเป็นคนที่บ้านบนเขาไปเป็นเด็กวัดอยู่นานและหลายปีเป็นเป็นโยมวัดตามหลังพระและบวชบอดรอร่องพันสี่ร้อยเก้าสิบบวชเด่นบวชพระวันเดียวกันบวชที่วัดดิษคีรีตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพอได้รับยอดเป็นเจ้าคุณวันที่สิบห้าเดือนธันวาได้ไปรับที่นครศรีธรรมราชอายุมันเก้าสิบแปดนี่นะอายุพระเจ็ดสิบเจ็ดพรรษาแต่ยังแลเห็นอ่านออกได้เนี่ยพอนี่สวดมนต์อยู่ประจำนะแต่ก่อนยืนสวดนั่งสวดเดินสวดวิ่งสวดนะแต่ว่านี่นอนสวดสวดทำจักสวดฟันยักตลอดทุกคืนนะเนี่ยนี่รู้สึกว่าความจำมันเสื่อมแต่มันยังจำเลยนะมันลืมยังไม่หมดนะนะนี่ยังไม่ลืมตัวเองยังไม่ลืมวัดพระมหากายยังไม่ลืม ไปวัดธรรมกายตั้งแต่นู้นแล้วเรื่องก็ไปก็ทำไมเลยธรรมกายยังไม่จะเดินที่ทำไมนั้นแต่นนทางก็ไม่สะดวกที่ไปลำบากแต่ไม่นู้ไม่มีอะไรมีเป็นถุงหน้าไม่มีป่าขุดท่าขุดคลองกำลังก่อสร้างตั้งข้ามุงจากันกำลังปลูกต้นไม้ไม่เป็นวัดที่ทำไมนู้นเลยไปธรรมกายเอาข้าววัดมาปลูกท้องแถวนึงหนูว่าเนี่ยทำมีป่ามีต้นไม้รวมรื่นไปธรรมกายกี่ครั้งจำไม่ได้แต่ว่าทิพครั้งวานนะแต่ไปรวมตรงที่อยู่เรื่องกับใบใจเนี่ยระเบียบสถานที่ถนนหนทางที่กินทุกวันนี้สบายมากแล้วดีกว่าที่ก่อนรอยกว่าดีมากมีแก้วสารพัดนึกนึกได้ได้นั่นนี่ทุกสิ่งทุกอย่างนะตั้งช่วยตั้งห้ามตั้งดีช่วยห้ามดีดังเด่น ธรรมการช่วยประชาชนช่วยชาติช่วยศาสนาอยู่ตลอดนี่ตั้งแต่เราได้เห็นอยู่ทุกวันช่วยประชาชนที่ลำบากน้ำท่วมไฟไหม้ไปช่วยก็ที่นั่นที่นี่ช่วยวัดช่วยว่าที่เราเห็นกับตานะที่เราไม่เห็นด้วยแต่เม็ดที่จังหวัดปากใต้นี่ตกคุกข้ามกับไฟก่อการร้ายตั้งกี่ปีแล้วหลวงพ่อธรรมชโยทางคณะทางญาติโยมด้วยนี่มาช่วยปากใต้และช่วยที่วัดนี้ด้วยแต่ว่าก็ไม่มีความสามารถช่วยไม่ได้ช่วยกำลังใจให้กับญาติโยมและพระที่จังหวัดที่อยู่ปากใต้นี่ให้กำลังใจมาตลอดตั้งกี่สิบปีแล้วแล้วให้จางชาญมาบวชในพระศาสนาเยอะแยะให้มานับถือพระพุทธศาสนานับถือพระรัตนตรัยนี่ความดีช่วยรักษาและส่งเสริมแล้วก็ปฏิบัติให้ดีขึ้นให้สูงขึ้นมันธรรมดาอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่ไม่พ้นเดี๋ยวเป็นศัตรูกับพระมกายมาเป็นมิตรกับธรรมกายด้วยเทเม็ด ไปวัดธรรมกายถ้าไปรถทัวร์มันได้เห็นได้เล่นู้นเล่นี่ไปนางรถบัสกับนางบายมีห้องนอนไปเกิงมันเห็นแต่ขวากับน้ำออกจากกันเยอะที่ที่ถึงธรรมกายห้องโมงเช้าไปฉันก็รอมเดโนเลยวันยี่สิบสองเมษายนพอจะตั้งไปให้ได้อยากจะไปดูไปเล่จะได้ไปรวมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลที่ก็ต้องความดีไปถึงเนี่ยไปดูสถานที่มันน่าเลื่อมใสศรัทธาน่ากราบน่าไหว้น่าบูชาทำให้จิตใจสบายไปเห็นเนี่ยมันสบายใจสบายกายต่างนั่งต่างนอนก็สบายดีกินก็สบายกินของดีอย่างเพศนะ <laughs> วันนั้นหลวงพ่อธรรมชโยแกมาเอาของมาถวาย
ได้ทราบข่าวพระมหาเถระที่อายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไปเยอะเลยบางองค์อยากมามากเลยแต่ท่านบอกสังขารไม่ไหวเอาว่าให้พรแทนอย่างน้อยท่านก็อยากจะให้เรามีอายุยืนเหมือนท่านแหละเพราะท่านรู้ว่าถ้าพวกเราอายุยืนนั้นเรามีไว้เพื่อสร้างบารมีแต่บางรูปเราอาจจะนิมนต์มาได้อันนั้นเราช่วยกันอธิษฐานขอให้ท่านแข็งแรงขอให้ท่านเดินได้มาได้ท่านอยากจะมาให้ศีลให้พรอะไรพวกเราจะมีพระผู้มีบุญมาเยอะแต่ผู้ที่จะมาร่วมงานนั้นเราตกลงกันก่อนว่าเราจะต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าของวัดและต้องคอยต้อนรับพุทธบุตรทุกรูปและสิ่งที่เราทำนี้จะถูกเก็บบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เพื่อให้ชนรุ่นต่อไปในอนาคตได้ศึกษา
ขอให้หลวงพ่อธรรมชโยย่อเย็นเป็นทุกข์ให้มีสุขภาพแข็งแรงอย่ามีเจ็บมีกายและอย่ามีศัตรูเบียดเบียนทำลายได้อายุยืนยาวนานเป็นร่มโพร่มไทรของญาติโยมและภิกษุสงฆ์ตลอดไปนะ